สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้มีแต่คลิปในรถเพราะว่ามีแต่คลิปแบบอธิบายอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะมาอธิบายเรื่อง ผมก็ได้ทำการผลิตเสื้อนะครับทำเสื้อ ของช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เปิดจอง แค่ พิมพ์ในเฟซเฉยๆว่า ยังไม่เปิดจองนะครับ เพราะว่ายังไม่มีแบบกลัว เราให้จองไปปุ๊บ ออกมาปุ๊บไม่ถูกใจคนซื้อ แล้วก็หรือไม่ถูกใจคนจ่ายตังค์ ก็ นั่นแหละครับ ก็เลยยังไม่ได้เปิดจองยังไม่ได้อะไรนะครับ ตอนนี้กำลังออกแบบอยู่ครับ ออกแบบอยู่เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นรูปอะไรนะครับ เสื้อก็จะเป็นรูป เดี๋ยวหาก่อนนะ มันเป็นรูป นี่ รูปคู่ครับ รูปคู่น้องมะนาวกับเจ้าขุนเงินนะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดราคานะครับเพราะว่าเสื้อผมมันเป็นเสื้อพิมพ์ลายเนี่ยเป็นเสื้อแบบนี้เลย เนี่ยผ้าเดียวกันครับกับของอาตินนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่า พวก เนี่ยรูปข้างหลังอ่ะมันจะเป็นรูปวาดนะครับมันจะไม่ใช่มันจะไม่ได้เหมือนรูปแบบซูเปอร์เกตอันนี้นะครับ จะเป็นรูปที่เขาวาดนะครับวาดปุ๊บ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับต้องรอดูแบบแต่ว่าสวยแน่นอนเพราะว่ามันจะทรงคล้ายๆเหมือนเสื้อพวกแบบอภิชาติฟาร์มไก่นะครับแล้วก็ พวกแบบเสื้อของ ยูทูบเบอร์พวกช่อง อะไรนะ อธิบายไม่ถูกแล้วพวกช่องมอไซค์อะไรเงี้ยเขาจะชอบทำเสื้อแบบเป็นผ้าอย่างนี้เลยแล้วก็ มันจะเป็นเสื้อพิมพ์ลายครับเสื้อแบบนี้มันจะทนกว่าเสื้อสกรีนแล้วก็เสื้อปักนะครับเสื้อปักมันจะไม่ค่อยทนนะครับ เสื้อปักมันทนกว่าเสื้อสกรีนอยู่นะครับ แต่ว่าเสื้อพิมพ์ลายจะทน กว่า เสื้อปักมันจะ เวลาเราปักสีขาวมันชอบดำตรงสีขาวอะไรอย่างนี้แล้วก็เวลาเราใส่ไปนานๆมันจะเป็นขุยๆครับเสื้อปัก แต่ถ้าคนไม่ค่อยใส่ลุยแบบผมอ่ะมันก็ไม่เป็นไรนะพวกเสื้อปักอะไรเงี้ยก็แต่ราคาสูงครับเสื้อปักอ่ะยอมรับเลย คุณภาพก็ตามราคาครับแต่นี่จะเป็นเสื้อพิมพ์ลายราคาก็เปิดน่าจะไม่เกิน500 บาทนะครับของผม เนี่ยผ้าเดียวกันเลยมีทั้งแขนยาวทั้งแขนสั้นนะครับสีขาวสีดำนะครับ สองสีแล้วแต่จะเลือกนะครับแต่ผมแนะนำสีดำดีกว่าถ้าคนใส่แล้วเปื้อนนะครับอย่างผมอ่ะ ไม่เอา <laughs> สีขาวเอาสีดำ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเดี๋ยวจะมีแบบออกมาให้ดูแล้วผมจะ ลงใน YouTube ทั้งใน YouTube ทั้งเฟซทั้ง TikTok อะไรอย่างนี้นะครับ ลงให้ดูว่า ก็คือแบบมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ออกมาน่าจะสวยพอสมควรเลย เพราะว่า ค่าออกเฉพาะค่าออกแบบก็ประมาณ หลายพันแล้วนะครับค่าออกแบบเนี่ย ก็คิดเอาครับค่าออกแบบก็ประมาณ ไม่เกิน 3-4 พันนะค่าออกแบบครับ เพราะว่าเราใส่รูปใส่อะไรเยอะมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเขาต้องวาดต้องแบบ อันนี้มานะครับ ค่าเสื้อก็ ประมาณตัวละ น่าจะไม่เกิน500นะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนครับ อันนี้ผมก็แจ้งราคาแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกิดแจ้งไปปุ๊บ ราคามันสูง แบบเหมือนต้นทุนมันสูงปุ๊บ แล้ว ไหนจะค่าขนส่งไหนจะค่าอะไรอีกมันก็ไม่แน่นอนอะ แจ้งราคามันยังไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าค่าขนส่งเขา ค่าขนส่งมาอย่างเงี้ยส่งมานี่ปุ๊บแล้วก็ส่งไปให้คนที่สั่งอีก มันจะประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ได้แบบสั่งเขาให้ออกแบบแบบสวยๆแล้วนะ ก็จะเป็นแบบเสื้อ เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูอยู่ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ สวย เสื้อแบบนี้พวกวัยรุ่นเขาฮิตใส่กันครับ เสื้อแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมนะครับ ว่ามันอันนี้คือ ร้านที่ผมทำเนี่ยไม่ได้อยู่แถวบ้านนะครับ อยู่ไกลมากเลย เสื้อมันจะออกแนวแนวอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ว่าจะเป็นแขนสั้น ประมาณนี้นะครับ ช่วย <laughs> หลุดมือเลย ประมาณเนี้ย สวยอยู่นะไม่ใช่ธรรมดา นี่อันนี้จะเป็นของพี่ที่รู้จักนะครับ นี่จะออกมาประมาณนี้แหละ แนวแนวอย่างนี้แหละ ทรงคล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่า คำแล้วก็รูปแล้วก็อะไรอย่างนี้ แต่ว่าทรงเสื้อมันจะประมาณนี้นะครับทรงเสื้อนะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่หน้าปก YouTube ให้ชม ก็หล่อดีนะ ผมว่าเสื้อแบบเนี้ยเขานิยมใส่กันเนี่ย ทุกวันเนี่ยคืออย่างพวกเสื้อปักอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยนิยมกันแล้วเนาะเขาจะนิยมเป็นภาพแบบนี้เพราะว่ามันใส่สบายแล้วก็ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ใส่ได้ คือใส่ได้ เราไปงานแต่งงานอะไรก็ใส่ได้ ไปงานศพสีขาวสีดำอะไรก็ใส่ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ครับ ใส่ใช้ทำงานอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ เพราะถ้าเป็นเสื้อแบบพิมพ์ลายอย่างเงี้ย <coughs> ตอนแรกก็ว่าจะทำเสื้อปักแต่ทีนี้ลองคิดดูแล้ว ถ้าเราทำเสื้อปักราคามันก็สูงค่อนข้างที่จะสูงมาก แล้วพี่ๆน้องๆ FC เขาก็บางทีเขาก็ไม่ค่อยมีต้นทุนซื้อไม่ค่อยมีต้นทุนอะไรเราก็ ลองคิดดูแล้วตอนแรกก็ว่าชอบเสื้อสกรีนอยู่แต่ทีนี้คุณภาพมันก็ ไม่ค่อยดีเสื้อสกรีนมันเวลาเราซักอะไรอย่างนี้มันชอบหลุด ถ้าร้านไหนทำไม่ดีมันจะหลุดนะครับเสื้อสกรีนอะไรอย่างนี้ ก็เลยมองมาปุ๊บเอ้ยทำไมเราไม่ทำแบบพวกเสื้อเหมือนแบบ แถวภาคกลางนี่เขาชอบใส่กันพวกเสื้อแบบพิมพ์ลายอะไรอย่างนี้ มองมาปุ๊บก็เลยหาร้านทีนี้ก็หาร้านก็ได้หลายร้านอยู่นะครับได้ประมาณ 4-5 ร้านก็ดูแต่ละร้านนี่โอ้ บอกเลย ราคาแบบ มันต่างกันมากเลยนะครับ แต่ร้านที่ผมเลือกนี่ก็คือ คนที่ผมรู้จักก็ทำ 2-3 คนครับผมก็เลยถามคนรู้จักว่ามันเป็นยังไงบ้างคุณภาพถ้าคุณภาพการทำการออกแบบอะไรสวยยังไงยังไงไหม ก็ ถามไปก็ ทั้งราคาทั้งคุณภาพมันก็ ถามว่าราคาสูงไหมราคาก็สูงนะครับแต่ว่า คือเราเอาชัวร์ดีกว่าเพราะว่าบางทีร้านแบบเราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ส่งรูปให้เขาแล้วครับเขากำลังออกแบบแต่ก็ต้องรอคิวผมว่าน่าจะประมาณเดือนหน้าเลยมั้ง เพราะว่ายังไม่มีวี่แววแบบเขาส่งยังไม่ส่งแบบอะไรมาให้เลย เพราะว่าเพิ่งส่งรูปไปเมื่อวานส่งรูปส่งอะไรไปเมื่อวานก็ น่าจะประมาณหลายวันอยู่ครับกว่าเขาจะวาดกว่าเขาจะขึ้นแบบในเสื้ออะไรอย่างนี้ก็นานครับ นาน ใครที่อยากได้ใครที่อยากจองก็ ยังไม่ได้เปิดจองนะครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจไงว่า ผมยังไม่มั่นใจเรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะทำมาก่อนปุ๊บ10 ตัวแล้วก็เปิดแค่10 ตัวไปก่อนทีนี้ก็ รอล็อต2หรือไม่ก็ จะเปิดรับออเดอร์ก่อนครับปุ๊บแล้วทีนี้จะสั่งปุ๊บ ก็คือสมมุติเราได้สมมุติคนสั่ง15 คนเราก็จะสั่ง15อะไรตัวประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีค่ามัดจำด้วยนะครับเพราะว่าบางทีปุ๊บ ถ้าสมมุติเขาสั่ง XL 2ใช่ไหมมันจะมี XL XL 2 XL 2มันต้องเพิ่มราคานะ ทีนี้ผมก็จะเก็บค่ามัดจำก่อนประมาณ200มั้ง นะครับเพื่อที่จะ คือให้มั่นใจอะว่าเอาจริงๆพอเราสั่งมาแล้วปุ๊บจะได้ส่งปุ๊บแล้วก็ พอเรา <coughs> โอนเงินปุ๊บแล้วก็ส่ง ตอนเสื้อเสร็จ ประมาณ15 วันไม่เกิน15 วันนะครับการผลิตเสื้อ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะ เสื้อก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งรูปไว้นะครับให้นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่สนใจอะไหล่ยุ่น อะไหล่ยุ่นอะไหล่นอกก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ล่างคลิปนะครับ แบบพวกอะไหล่แบบ ปิด ปิดปิด ปิด <laughs> ปิดน่อง แล้วก็พวก ไฟเลี้ยวข้างประตู แล้วก็ แบบอะไรแต่งนอกอะสติกเกอร์อะไรผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับ ก็ ร้าน TC Japan Shop นะครับ ก็เข้าไปเลือกชมเลือกดูกันได้นะครับ ก็อะไรเยอะแยะครับเลือกไม่ถูกเลยแหละเข้าไปอ่ะ ก็ราคาเป็นกันเองครับ จับต้องได้ราคาไม่สูงนะครับโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ